ครับก็สวัสดีทุกคนครับ สูตรนี้ ก็เป็นสูตรสองตัวบน หรือสูตรผมขอตั้งชื่อเป็นสูตร ฮักเด้อ <laughs> สูตรฮักเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เนาะก็ งวดที่ผ่านมาผมลงให้แล้วเนาะแต่ว่าเข้าไปเข้าเป็นคู่โต๊ดเนาะ เข้าคู่โต๊ดแล้วก็ผมเน้นให้สองชุดเนาะแปดศูนย์แปดสองแปดเก้าเนาะก็ มาเป็นคู่โต๊ด มันก็ดีเหมือนกันนะได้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 ตัวเลขแค่สี่ชุดเองไม่เยอะนะ อ่ะคู่โต๊ดเราก็หาอะไรนะ หาตัวเด่น หรือสูตรหลักร้อยมาใส่อ่ะ อ่ะ ก็มีสิทธิ์เข้าสามตัวได้นะ งวดที่ผ่านมานี่เข้า เข้าโต๊ดบนเนาะก็ มาจากสูตรฮักเดอร์สูตรสองตัวบนนี่แหละครับ <laughs> งวดนี้ก็มาดูกันใหม่ ถ้าใครยังจำสูตรไม่ได้เดี๋ยวผมลงสูตร ลงย้อนหลังให้ดู สักสามงวดนะไม่เยอะ ไม่ถือว่าเยอะไม่ใช่สิบสิบงวดนะ <laughs> ลงย้อนให้ดูแค่สามงวดสั้นๆพอเนาะ มาดูงวดนี้ งวดออกแปดสี่สามแป๊บหนึ่งนะผมขอเลื่อนขึ้นนิดนึงผมมองไม่เห็นกัน แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็หกห้านะ ก็จะมาหางวดถัดไปว่าจะออกตัวไหนเนาะ สูตรเหมือนเดิมรางวัลที่หนึ่งตั้งกับสองตัวล่างตั้งนะ สูตรแรกนะผมใช้แสนบวกพันบวกหน่วยบน ได้ตัวเลขเท่าไหร่อ่าก็มาใส่แค่สองตัวนะแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สิบเอ็ดบวก เก้าเป็น ยี่สิบเนาะ ยี่สิบก็ ใส่เลข ศูนย์ ใช่ไหมอ่ายี่สิบก็ใส่ศูนย์ กับ หนึ่ง โอเคศูนย์กับหนึ่งนะตัวเลขแค่สองตัวไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มนะ สูตรที่สอง ร้อยสิบหน่วยบนบวกด้วยสองตัวล่างอ่ะ ศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้าได้สิบบวกหกเป็นสิบหก หกบวกห้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง บวกเพิ่มสองแต้มเป็นสามอ่ะอันนี้คือบวกสองนะผมไม่ได้บวกหนึ่งแต้มนะ อันนี้ก็คือบวกสองเดี๋ยวมองเห็นกันป่ะ <laughs> จับคู่ ชุดสองตัว จับคู่ชุดสองตัวก็จะได้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามมาดู หวยรัฐบาลไทยออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามน้องงวดนั้น ศูนย์สามเรามีไหม สองตัวบน สองตัวบนตรงครับงวดนั้นอ่าที่ออกศูนย์สามเนาะ เราเข้าไปที่ศูนย์สามตรงๆนะ มาดูงวดถัดมาเลยนะงวดถัดมาหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม แสนบวกพันบวกหน่วยได้หนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกสามได้หก ใส่หก แล้วก็เจ็ดอ่ะเลขเจ็ด สูตรที่สอง ร้อยสิบหน่วยบวกด้วยสองตัวล่าง เก้าบวกศูนย์บวกสาม สิบสองสิบสองบวกเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเก้า ได้ สามสิบป่ะก็ใส่เลขศูนย์ แล้วก็ เพิ่มสองแต้มเป็นสอง จับคู่สองตัวบน ได้ หกศูนย์ หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง มาดูหวยรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองข้างล่างศูนย์เก้า เจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดเรามีไหม หกศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองมีครับสองตัวบนตรงด้วยครับเจ็ดสองโอเค ตรงๆเลยนะ อ่ามาดูงวด ที่ผ่านมาทำได้ อะไรครับตัวเลข หนึ่งบวกห้าบวกสอง หนึ่งบวกห้ามันหก บวกสองเป็นแปด ได้แปดกับเก้าเนาะสูตรแรกสูตรที่สอง ร้อยสิบหน่วยบวกด้วยสองตัวล่างสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้เท่าเดิมสิบเอ็ดบวกเก้าเป็น ยี่สิบ ก็ใส่ ศูนย์กับ สองอ่ะศูนย์สอง ผล ผลการประกบคู่ ประกบคู่ได้ แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ผลหวยรัฐบาลไทยเรา งวดที่ผ่านมาคืองวดล่าสุด ออก สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง ข้างล่างออก สามศูนย์ ไม่เข้าชุดสองตัวนะ แต่มันเข้าเป็น คู่โต๊ด เจ็ดสอง เราไม่มี มีแค่ แปดสอง ที่มันมา เป็นคู่โต๊ดเนาะอ่ะ ก็ไม่เข้าสองตัวบนนะ แต่เข้าคู่โต๊ดเนาะ แปดสอง อืม แล้วงวดนี้มันจะกลับมาเดินไหม ผมมองดูแล้วน่าจะกลับมาเดิน มีสิทธิ์กลับมาเดิน อืม ก็เลยมาลงให้ดูต่อเนาะ อย่างน้อยไม่เข้าสองตัวบน แต่เข้าเป็นคู่โต๊ด เราหาหลักร้อยดีๆมาใส่ ไม่แน่อาจจะมาจริงๆนะ <laughs> โอเค งวดนี้ถ้า ถ้ากลับมาเดินต่อ มันเป็นสูตรที่น่าสนใจ ตัวเลขมันไม่เยอะได้แค่สี่ชุดเอง มาดูสูตรแรกกันเลย สูตรแรก แสนพันหน่วย สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสอง หกเจ็ดแปด นี่ตัวเลขตัวเดิมอะ ได้แปดกับเก้าอะ ใช่เหรอ สูตรแรก จริงไหม สองบวกสี่บวกหก สี่ห้าหกเจ็ดแปด เออ สูตรที่สองล่ะ ร้อยสิบหน่วย บวกด้วยสองตัวล่าง แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า บวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบก็ใส่ศูนย์ บวกสองแต้มได้สอง อ้าว เลขตัวเดิม <laughs> ตัวเลขตัวเดิมนะ จับคู่สองตัวบน งวดนี้ แปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง ได้ตัวเดิมมา จะมาไหมล่ะ อ่า ไม่แน่นะ งวดที่ผ่านมาไม่มานะ งวดนี้ไม่แน่อาจจะมาตัวนี้นะ เพราะว่าเจ็ดสองออกไปแล้วนะ สองงวดเนี่ย ไม่น่าจะแย่งออกแล้วนะ ไม่แย่งแปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ กับสองออกแล้วนะ เฮ้ย หวยออกวันเสาร์ ไม่แน่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สองตัวบนงวดนี้ รู้สึกว่าจะตรงกับเลขดังอีกละ ก็ถ้าใคร มองหาลอตเตอรี่ก็ลองลองไปจับดูนะ งวดนี้ไม่แน่นะ ก็คือเลขดังแล้วก็อั้นจากงวดที่แล้ว งวดนี้ อาจจะมา สอง ตัวบน หนึ่งกคหกหก <coughs> ถ้ากลับ กลับมาเดินต่อเนาะไม่เข้าคู่โต๊ดเนาะ ก็จะมีแค่สี่ชุดนี่แหละ ฝากไว้ให้พิจารณากันก่อนเนาะแปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง มีสิทธิ์มาไหม อ่ะ รอบนี้ ตัวเลขแค่สี่ชุด แปดศูนย์ แปดสองสวยครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง อ่า ก็คลิปนี้ก็มีแนวทางมาฝากให้รับชมกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะลง สูตรไหนให้ดูก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับผม สูตรลับนำโชคครับ จะได้นำสิ่งดีๆนำโชคมาฝาก เพื่อนๆอ่า ให้ ได้เฮงๆปังๆกัน ทุกคนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ